พี่แคท
กันอยู่วัดปู่แก่นนะคะวันนี้
โอ้ยได้ยินข่าวว่าบอกชาวบ้านถูกนี่สามตัวเลยบ่พี่
เออ ไปเอามาแต่ไส
เออแปลมาแต่ใส
เอ้า
626
มันเป็นจั่งซี้ มื้อที่เรา
อืม
อั่น
อืม
มื้อที่พี่ไปอยู่ลานพญานาคแม่นบ่
จ้า
ครับ
เอื้อยไปเบิ่งแม่นบ่ล่ะหนูเอื้อยไปเบิ่ง
อืม
อั่น ไปเบิ่งไปเห็นอยู่ในผ้าปู่
อืม
ไปเห็นไปส่องเบิ่งไปเห็นอยู่ในผ้าปู่ เราเบิ่งกันน่ะมื้อนั้นพี่เห็นเป็น 857บัดนี้โอปอก็เลยว่าให้กลับเอาเด้อสามตัวนี้857 บัดบ่ได้ซะเนาะงวดที่แล้วมันละหลุดแม่นบ่ล่ะปอ
อืม อืม ครับครับผม
หลุดบัดนี้อั่นพอเอื้อยกลับมาบ้าน
อืม
มื้อก่อนเลขออกน่ะมื้อหนึ่งหั้นฝันเห็นอั่นพี่ป๋องนี่ล่ะ
ครับ
ขับรถหกล้อมาหาเอื้อย
เออ
แต่ว่ารถหกล้อนั้นนั่น9677รถหกล้อเอื้อยน่ะมัน 9677แต่ว่ารถปิกอัพน่ะมัน2662เอื้อย
เออ เออ โอ้
แล้วเอ้าขับรถหกล้อมาหาข่อย9677เลขหกล้อนี่ 9677แต่ว่าเลขรถน้อยนั่นรถปิกอัพนั่น6226แต่เลข
อืม
อ
บัดนี้
โอ้สามตัวเลยเลยพี่
ื มสามโตพุ่นน่ะ
โอ้ยบัดมาสอดงวดนี่แต่เนาะมันเหลือใจคักแต่เนา
อืม
บ่ได้ลืมโทร
เอ
ะ
มาบอ้กเนาะค่ายากเนาะ
ยเนาะ
ข้ายากต่าง
เสียดาย
โอ้
คนต่างยากกลับมาฮอดบ้านเลยกับพา
ย เออ
FC ผู้นั้นผู้นี้มาหาปู่แก่นแหน่พากันไปนั่นไปนี่อยู่บ่ได้อยู่เรือน
โอ้อัน มื้อนี้พามาหยังก่อกับปู่แก่นเจ้
ก็พาอั่น
เพิ่นถือของบ่
เพิ่นถือของก็มีเพิ่นสองคนสามคนนู่นเดะน่ะพาเพิ่นมานี่ตั้งแต่กลับมาจากบ้าน
อืมๆ อืม
คือ
โอปอน่ะ
มาเจอกันโดยบังเอิญนะครับนี่
แม่นบ่
มาเจอกัน
เออ
ได้นัดเด้บ่แม่นเลข
เออ
บ่ได้นัดกัน
สิแตกบ่ซั้นดอก
โอ้จั่งใดจั่งว่าเอ้า
เออ
เห็นว่าปู่มีแขกบัดเดี๋ยวเบิ่งรถไปแม่นรถไผน้อมันย่างเข้ามาบัดนั้นโอปอกับเบิกทรัพย์
ก็ว่าแม่นผู้ใดมา
อิ๊ ว
คือพา FC
เออ
โอ้ยเฮ็ดจั่งใด
มาประจำมาทำบุญวัด
มา
มาสะเดาะเคราะห์ป่ะพี่
ปู่แก่นเนี่ย
เพิ่นมา เอ้า มาฮอด
อืม
สองมื้อสองคนแล้วที่มาเห็นนี่มามื้อนี้เกิดปาฏิหาริย์อีกจนงึด
อืมๆ
ครับ
ปาฏิหาริย์แบบใดคะ
เอ้าจั่งใดจั่งว่าอั่นผู้แรกนั่นประมาณว่าพี่แม่เขาถือของเนาะ
ครับ
อืมๆๆ
กลับไปบ้านได้สองมื้อเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
อื
เปลี่ยน
ม
คักเปลี่ยนแหน่มื้อวานนี้เขาก็มาหาปู่อีกเขาพาลูกสาว
ครับครับ
อือๆๆ
เขามา
ครับ
น้องรักกันยายมันคือเป็นแบบนี้มื้อคืนเขาเลยมารับไปกินข้าวบัดนี้ตื่นเช้ามาอีก
อืม อืม
แม่นี่ แม่ที่ว่าพามามื้อนี้นั่นก็โทรเอิ้นอีก
อืม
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 แคทเอ้ยพาแม่ไปวัดอีกแหน่แม่อยากไปหาปู่อีกพะนะว่า
อื
ครับ
ม
แม่ไข้กว่าเก่าบ่โอ๊ยแม่กินข้าวบ่ได้ตั้ง7-8มื้อ
ขนลุกอืม จ้ะ
อืม
ตั้งแต่มาหาปู่ได้สองมื้อจั่งใดแม่ไข้ขึ้นหลายแท้พะนะ
ไข้ขึ้นหลายโอ
โอ
เอ้ละดีใจมื้อนั้นพากันมาเก็บมากวาดศาลาวัดให้ปู่หั้นเดะ
้ ปาฏิหาริย์เนาะ ค่ะ
ครับ
สองมื้อมาตั้งแต่มามื้อก่อนนี่ก็ได้พากันมา
เลขปู่ก็เข้าเดะงวดที่แล้วก็ได้
เลขปู่เข้าบ่
เข้าแต่78
อืม
บาดนี้งวดนี้เจ้แคทฝันบ่พ้อแล้วก็สิถามความฝันเด้เนาะมันบังเอิญหลายมื้อนี้
แมน
สิบ่ไปหาอยู่ลานธรรมเราพู้นติ
การบอกก่อนก็ได้ต่องวดก่อนก็ได้
ต่องวดต่องวดให้ก่อนต่องวดให้ก่อน ให้ FC ได้ไปหยิบ
ต่องวดติ
เออ
ลอตเตอรี่ก่อนครับพี่
เอ๊เฮ็ดจั่งใดล่ะฮึ
เพราะว่ามื้อสองมื้อเบิกทรัพย์ก็สิบ่ว่างหั้นนะ
โอ้ก็สิได้ไปนำกันอีกหั้นเด้ก็ไป
สิไปพู้นเด้ไปนำกันไปพู้นล่ะ
แมน
นำกันอีก
<chuckles>
อืมเอาเมื่อคืนฝันว่าจังไดพี่
ฝันจั่งใดเมื่อคืน
มื้อคืนนี่บ่
อืม
อืม
เอ๊มื้อคืนนี่แล้วเป็นคลับคล้ายคลับคลาวแท้ปอ
อา
สับพี่ว่าพี่คลับคล้ายคลับคลาวอยู่
อืม อืม
อา
แต่ว่าอั่นคันว่ามักอีหลีเนาะ
ๆครับ
อืม
คันว่ามักในใจเอื้อยนี่นะ
อืม
สิมักอยู่มักอั่น2442
เออเป็นฝันซั้นบ่หรือจั่งใด
เป จักเป็นคิดมักนี่นะ
อ
ครับ
ื
แต่ว่าถ้าเบิ่งเด้อสิขอ
ม
24
บัดนี้สิขอพี่ป๋องเลยเฒ่าเอ้ย
เออฝันเห็นแฟนที่เสียไปแล้วมา
ฝันเห็นตาป๋องที่เสียไปแล้วมาแต่ว่าเราขับรถหกล้อน่ะคือทะเบียน 9677แต่ว่ารถน้อยเอื้อยน่ะเป็น 2662
อือๆโอ้ สิบ่มาอีกบ่9677ซั้นนั้นบ่ทันได้ออก
ก็บ่รู้คือกันเนี่ยแต่ว่าปกติ
ก็มันยังไม่ออกเนาะ
สิตามบ่
มันยังบ่
ใช่
967ตามบ่
967
อืม
9677 9677
9677ฝันว่าขี่รถคันนี้มาเลย
แม่น ฝันว่าขี่รถคันนี้มาเลย แต่ว่าอันที่ออกเบิ่งหนึ่งหั้นมันเป็น
อืม
2662เลขรถปิกอัพเอื้อย
จ้ะ
อา3 ตัวเลย
คือสิ
สะอาดเอ้ายังว่าซาดนี่มันพากันยากหลาย
นำตัวนี้แม่นบ่นี่
อืม
นี่แหละยัง
ตรงเลขปู่เด้6 696ตรงเลขปู่เออ่แม่นๆ
เอาตินีๆๆไอ้ฝันเห็นนั่นไอ้ป๋องขับรถปิกรถหกล้อมาหาเอื้อย
อืม
ครับ
นี่ล่ะ9677นี่ล่ะแต่ว่า2442นี่ก็มักอยู่แต่ว่าคันสิเอาอันเลขหกล้อคือตัวนี้
อืม
ครับ
ให้ FC ต้อนไว้ก่อนหาเพิ่นได้
ค่ะ
อืม 97ด้วยเบิกทรัพย์
จับลอต เตอรี่แหน่
ไปเสี่ยงไว้ก่อนเนาะ
ไปเสี่ยงไว้ก่อนก็ได้เนาะทรัพย์เนาะ
เบิกทรัพย์ 97ด้วยอย่าลืม
จ้ะ 97มันออกไปแล้ว
อืมเขาก็ไม่แน่
มันก็ให้ตัดเอาอยู่ในนี้โลดเนาะ
อืม
เอ้ยเพิ่นตัดเอาคือจั่งเอื้อยบอกอัน
ครับ
เลขพญาอยู่ลานพญานาคเฮาเนาะทรัพย์
97
อืม
จ้ะ
578น่ะเนาะหาไป
ครับ
เออ
เห็นนั่น5857 บัดนี้โอปอก็เลยว่า
มันออกนำก้นเนาะ
พี่แคทเดี๋ยวให้ FC ตัดเอาเลยเนาะพี่อยู่ใน3ตัวนี่แหละยังได้เว้า
ครับ
โอ
กันอยู่เนาะ
ใช่อยู่พี่
โอ๊ยมาฝันเห็นผัวอีกบัดนี้บัดออกเลขรถน้อยเจ้าของ226อีก
้ อืม
อืม
โอ้มันเหลือใจแฮงคักแท้
3ตัวเลยนะพี่เนาะ
6226เลขรถพี่น่ะ
อืมตัดเล่นเอานี่3ตัวเลยนะพี่นี่
แม่นบ่ครับ
ครับ
สามตัวตั่วเนาะ
มันออก6 มันออก626 เลยพี่
โอ๊ยจะแม่น
แม่นฝันแม่นอยู่เดะ
เอาง่ายว่าขับรถปิกอันคันแม่นขับรถปิกอัพมานี่ก็สิบัดนี้เฮาคายาก
อืม
ยากนี่ล่ะยายก็เกรงใจ
อ
ว่ายากเรื่องอั่นื
ม
ลูกนี่ล่ะก็เลยว่าโอ๊ย
จ้ะ
ทางเอื้อยก็พา FC มานี่มาหาปู่ 3คน4คนแล้ว
โอ้
ครับ
คันมาปู่แก่นบ่ถูกโทรหาเจ้แคทได้ตั่วนี้เนาะถามทางได้หรือว่าสิรับเจ้แคทมาเป็นหมู่ก็ได้เนาะ
บ่เป็นหยัง นี่แล้วก็มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จับนั่น
เอาบอกเบอร์โทรเพิ่นแหน่เจ้บัดนี้
เอาปากกามาเอาโอปอ
ครับ
เขียนใส่สมุดบ่รึบอกไปเลย
บอกไปเลยพี่
061
ครับ
339
ครับ
1151ค่ะ
อืมอันนี้เป็นเบอร์ของพี่แคทนะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ยงวด
พาเพิ่น เสียดายคักเนาะปอ
ที่แล้วเสียดายนะครับเนาะ
โอ้ย
งวดนี้ก็คือชอบเป็นพิเศษก็คือ4224ใช่ไหมพี่
ก็เป็นหกล้อเฮาล่ะเลขรถหกล้อเฮาเนาะ
แล้วก็ทะเบียน6ล้อ
แม่น
ทะเบียนปิกอัพนี่ออกไปแล้วฝันคู่กันเลยใช่ไหมพี่
ฝันคู่กันฝันว่าพี่ปองน่ะขับรถหกล้อมาหาพี่แต่หกล้อนั้นเป็น 9677แต่ทีนี้
อ่า ครับ
เลขรถปิกอัพพี่น่ะเป็น 2662แล้วทีนี้ไอ้7887เนี่ยคืองวดที่แล้วที่พี่ไปเอาอยู่ลานพญานาคปู่พี่ไปฝันพี่ไม่ได้ฝันพี่ไปดูในผ้า
โอ้ ครับ อืม
เห็นเป็น
ครับใช่ใช่ใช่
857 ทีนี้โอปอก็เลยบอกพี่ว่าพี่แคทก็ให้ FC จับเอาเนาะใน3ตัวนี้
ครับ
มึงดู โพดบ่
อืมมันออกย้อนหลังนะพี่เนาะ
ว่า บ่ได้บอกหลายตัวเนาะโอปอเนาะเขาบอกพี่แคทบอกแค่ตัวเดียวมาออกย้อนหลังกลับมาออกเลขรถอันปิกอัพเอื่อย3ตัวมึงดู
แมน ครับ อืม ทั้งบนทั้งล่างเลยดิพี่เนาะ
เอากระทั่งบนทั้งล่างกันแล้วนี่
โอ
โอ้ยมันค่ายากกันเดียวนี่แหละพวกเฮานี่
้ ครับ
ก็เลยบ่ทั้งบ่ได้กลับมาก็บ่ได้ไปโทรหากันอีกยากหลายผู้นั้นผู้นี้ก็เลย
ใช่อยู่ ครับ <laughs> เอางวดนี้ก็ต่องวดไว้ก่อนนะพี่เนาะ
โอ้ ย ค่ะเอาฝาก FC ฝากตอน FC ซะก่อน
อืม
หาเพิ่นอยากไปจับลอตเตอรี่แหน่อิหยังแหน่ไปซั่นแล้ว
ครับเอาพี่ ถือให้หน่อยครับ
ค่ะ
อ๋อนี่นะครับ FC ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผม
เหลือใจคักเหลือใจคัก
4224 คือชุดต่องวดนะครับผมแล้วก็ทะเบียนรถ
ค่ะ
ของ เจ้แคท นะครับ
9677นะคะ
9677 นะครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับผม
งวดที่แล้วจะไม่ออกปิกอัพใหญ่2662คักแน่ซะ
เอาพี่หันไปทางนู้นก็ได้ครับ เนาะ ก็คือ งวดเมื่อกี้เนี่ยพี่งวดเมื่อกี้นี่คือ3ตัวเลยชาวบ้านถูกกันเยอะไหมพี่มาขอผมถือก่อน
ใช่ เขาพากันได้กันอยู่ดิ
ฮะ
เขาพากันได้กันเยอะอยู่
โอ้พี่ไปบอกแถวข้างบ้านนี่ครับ
เอาแถวข้างบ้านก็เว้ากันเนาะว่าฝันเห็นนั่นตาป๋อง
เออ ครับ
เพราะว่าแฟนพี่เสียใน6 ปีแล้วเนาะก็ฝันเห็นว่าเราขับรถหกล้อมาหาเอื้อย
เออ อ
รถหกล้อมันเป็น 9677แต่ว่าปกติน่ะเราสิใช้แต่รถคันมีโก้6226
ืม ครับเขาถูกกันเยอะไหมพี่
ถ้าพอได้อยู่เยอะอยู่
โอ
ก็
้ ครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางของพี่แคทเนาะ
ค่ะ
ครับขอบคุณพี่แคทครับผม
ครับขอบคุณค่ะ
จะว่างให้ข่อย